ปัญหาธรรมะของหลวงตาครับ คนแรกนี่มาจากประเทศลาวนะครับ ก็ถามว่า ทำไมเมื่อเราทำดี คนจึงไม่เห็นความดีของเรา ผมรู้สึกว่าทำดีมันเห็นผลช้าแต่ผมก็ยังทำบางครั้งผมก็ท้อเหมือนกัน ผมขอกราบให้หลวงตาช่วยอธิบายแก่กับผมด้วยครับจาก
อย่าไปท้อ
ดาวจันทร์
เราจะเป็นคนเลวไปตามเขาที่เลวๆและหลายคน ทำโดยที่ว่าทำความดีคนไม่ชอบว่างั้นใช่ไหม หรือว่าไงเอาว่าอาดี
เห็น ทำไมเมื่อเราทำดีคนจึงไม่เห็นความดีของเรา
เอาละหยุดซะก่อนคนไม่เห็นความดีขอให้เราเห็นความดีของเราก็แล้วกันเราทำความดีเพื่อเราไม่ได้ทำความดีเพื่อผู้อื่นใดเอา อ่านต่อไปอีก
ผมรู้ว่าทำดีมันเห็นผลช้าแต่ผมก็ยังทำ บางครั้งผมก็ท้อเหมือนกัน
เอาทำลงไปอย่าท้อ
ครับ
ทำลงไป อย่าท้อเอาตอบตอนนั้นแหละที่จะตอบมาก
ก็หลวงตาตอบหมดแล้วเขาขอให้หลวงตาเมตตาอธิบายเขาฟัง
เมตตาแล้วอธิบายแล้ว
ครับ ครับ
อ้าวเอาว่าไป
จบคนที่หนึ่งครับมาคนที่สองครับ คนที่สองเมื่อก่อนผมยังไม่รู้จักการภาวนาใจทุกข์มากเดี๋ยวนี้พอมีสิ่งมากระทบไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่มันค่อนข้างจะเฉยๆวิธีที่ปฏิบัติภาวนาของผมคือหายใจเข้าพุทและหายใจออกโธและทำนิมิตภาพพระ ทรงไว้ตลอดวันถึงปัจจุบันสามารถภาวนาได้ตลอดเกือบทั้งวันที่ระลึกรู้ได้ไม่ว่า จะยืนเดินนั่งนอนพูดคุยหรือว่าขับรถแต่ขณะที่ระลึกรู้มันจะไม่มีคำภาวนาพุทโธครับ จะมีแต่เพียงรู้ว่าลมมันเข้าลมมันออกไปเรื่อยๆครับ พอรู้ตัวอีกทีถึงรู้ว่าเราไม่มีคำภาวนาพุทโธกับนิมิตภาพพระมีแต่การพิจารณาลมหายใจ ที่ผมเผลอลืมพุทโธและนิมิตภาพพระบ่อยขอหลวงตาโปรดเมตตาแนะนำการปฏิบัติธรรมะด้วยครับ
ที่ทำอันนี้ถูกต้องแล้วเอาไปนั่นเลยทำให้มากๆนะ
ครับ
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วเราย้ำให้สองหน
ครับ
เอาละอย่าให้ถึงสามหนเลย ขอว่าไปถูกต้องแล้วนี่สามหน เอาไป
ครับก็คนที่สองจบครับมาคนที่สามครับ
นี่แหละธรรมรักษาเป็นอย่างนั้นล่ะ พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาเราปฏิบัติธรรม ธรรมย่อมรักษาเราอย่างนี้นี่ค่อยเบาลงโดยระดับทุกข์เพราะธรรมรักษาทุกข์เข้ามายุ่งยากไม่ได้เอาว่าไป
คนที่สามครับ ปัจจุบันผมกำลังพิจารณากายโดยพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังให้เป็นปฏิกูลมันมีความรู้สึกยิบยิบ ในจิตครับเช่นพอนึกถึงผมหรือหนังว่าปฏิกรณ์ปั๊บมันก็แสดงอาการปฏิกูลทันที บ้างก็หลุดออกมาให้เห็นทำไมมันถึงรู้สึกยิบยิบยับยับเวลาทำงานก็ทำปกติไปแต่เหมือนอีกจิตหนึ่งก็อยากจะพิจารณาให้ต่อเนื่องแต่มันก็ต้องทำงานต้องนอนนอนแล้วก็ไม่ค่อยหลับเพราะมันพอใจจะพิจารณาแบบนี้แต่ไม่ค่อยชัดเพราะมันเบาสบายถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง ให้พิจารณาอย่างนั้นแหละเนี่ยกองทุกข์อยู่กับอันนี้แหละ กับผู้เราผู้เขาไม่ติดมาติดผู้เรา เนี่ยให้แก้ผู้เราด้วยพิจารณาตามพระพุทธเจ้าสอนจะพังทลายผู้เราออกแล้วพังหมดโลกธาตุนี้ไม่มีเหลือ เรียกว่าแต่ภูเขาที่อยู่ในโลกธาตุนี้เลยพังหมดถ้าลงในอันนี้จะเข้าถึงไหนเอาถูกต้องแล้ว
ครับ ข้อที่สองครับนอกเหนือจากอสุภะแล้วควรกำหนดให้ไปอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เอาว่าไป
บางครั้งพิจารณาอยู่จิตมันก็มายึดตรงอกตัวเองแล้วพิจารณาทุกขังว่าอะไรเป็นทุกข์อกเป็นทุกข์เหรอ ลองลอกหนังออกจนถึงกระดูกแล้วทุกข์จากการ ยึดอกมันก็ดับหรือบางครั้งก็เป็นแบบ ทุกข์ก็อยู่ส่วนทุกข์ เนี่ยครับบอกมาอย่างนี้ครับข้อที่สอง เขาบอกว่า ข้อที่สองนะฮะก็บอกว่า นอกเหนือจากอสุภะแล้วควรกำหนด ให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยใช่ไหมครับบางครั้งพิจารณาอยู่
ใช่มันเกี่ยวโยงกันนั่นแหละมันเกี่ยวโยงกัน
นะจิ ตก็มายึดตรงอกตัวเอง
ฮะ
บางครั้งพิจารณาอยู่มันก็มายึดอกตัวเอง แล้วก็พิจารณาทุกขังว่า
อกตัวเองมันเป็นอะไรมันถึงมายืด
พิจารณาแล้วว่
มันว่าไงมันอกอะไรนั่นน่ะ
าเป็นทุกขัง แล้วว่ามันเป็นทุกขังแล้วว่าเป็นทุกข์
เนอะ
อกเป็นทุกข์เหรอลองลอกหนังออกจนถึงกระดูกแล้วทุกข์จากการยึดอกมันก็ดับ เนี่ยครับเขาเขียนมางี้ครับ
เนี่ยมันก็มีเท่านั้นจะให้ว่าอะไรอีกล่ะ
อย่างนั้นก็ไปข้อสามครับ ข้อสามทำไมเวลาพิจารณาแล้วจิตมันมาเด่นอยู่ที่กลางอกเหมือนมันหดตัวแต่ก็ไม่ถาวรบางครั้งมันก็ยืดกายอีก บางครั้งมันก็ยึดกายอีกแต่ไม่หนักเหมือนยังไม่เคยพิจารณาพอรู้เท่าทันหรือพิจารณาจิตมันก็มาเด่นอยู่กลางอกอีก ต้องทำยังไงต่อไปครับ
อย่างนี้แหละถูกต้อง เข้าใจแล้วถูกต้องแล้วล่ะให้พิจารณาอย่างนั้นต่อไป
ครับ
เวลาชำนาญแล้วมันจะคล่องแคล่วว่องไวแล้วเข้าใจตัวเองไปโดยลำดับเข้าใจเหรอ
ครับ ครับ
เอาว่าไป
ข้อสี่ครับบางครั้งจิตมันบอกว่าพิจารณาพอแล้วจะพิจารณาอีกเหมือนมันไม่สนใจต่อมา
ไม่สนใจก็ให้เขาอยู่ในความสงบเข้าใจเหรอ
ครับ
ถ้าไม่สนใจก็การพิจารณาแล้วก็ให้เขาไปอยู่ ในความสงบคือรู้อยู่โดยเฉพาะเข้าใจเหรอ
ครับ
เอาว่าไป
ต่อมาเหมือนกิเลสมันค่อยๆแทรกตรงความ นอนใจบอก
ฮะ
ต่อมาเหมือนกิเลสมันค่อยๆแทรกตรงความนอนใจบอกว่าพิจารณาพอแล้วตรงนี้จะแก้อย่างไรให้รู้เท่าทันหรือเปล่าครับ
เวลาพอก็พอคือเวลาเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็พักงานเรียกว่าพอก่อนวันนี้วันหลังซ้ำใหม่อย่างนี้เข้าใจเหรือ
ครับ
มันพอเป็นระยะระยะ หิวเป็นระยะอิ่มเป็นระยะเข้าใจไหมล่ะเอาว่าไป
คนที่สี่ครับ การทำสมาธิ ของสำนักหนึ่งเขาสอนว่า ไม่ต้องยึดลมหายใจให้นึกนิมิตเป็นแก้วกลมใสแทน กับผมปฏิบัติแต่แล้วมันขัดในจิตครับผมสงสัยว่าทางนี้เป็นทางที่ทำให้พ้นทุกข์ เกิด ปัญญาตามที่สำนักนี้สอนมาเผยแพร่แน่หรือเหมือนกับเป็นการสะกดจิตตัวให้ยึดในภาพนิมิตนั้น แต่ พอผมได้มาลองภาวนาพุทโธตามที่ได้อ่านเทศของหลวงตากับสงบเย็นจิตแน่นดีครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทางไหนแน่ที่ถูกกราบหลวงตาช่วยชี้แนะด้วยครับ
ทางของเราที่ทำแล้วเป็นความสะดวกสบายโล่งใจนั่นแหละเป็นทางถูกที่สุดสำหรับเรา คนอื่นลางเนื้อชอบลางยาแล้วแต่ใครจะพิจารณาไป ยามีหลายประเภทโรคก็มีหลายประเภทเหมือนกัน แล้วแต่ใครจะถูกกับโรคชนิดใดด้วยยาขนาดใดก็นำไปปฏิบัติต่อตัวเองเข้าใจเหรอ
ครับ
เอาว่าไป
กับผมเคยสงสัยเรื่องนิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตา ตามที่ทางสำนักนี้สอนเผยแพร่ แต่ได้มาฟังหลวงตาสอนแล้วเข้าใจแน่ชัดทั้งที่กับผม ก็ไม่ได้ไปถึงพระนิพพาน แต่แปลกตรงที่ฟังหลวงตาแล้วเข้าใจ
ฮะ ไหนว่าไง
ต้นเลยครับกับผมสงสัยเรื่องนิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตา
เออ
ตามที่ทางสำนักนี้สอนเผยแพร่ แต่ได้มาฟังหลวงตาสอนแล้ว แน่ชัด แน่ใจทั้งที่กับผมก็ไม่ได้ไปถึงพระนิพพาน แต่แปลกตรงที่ฟังหลวงตาแล้วเข้าใจเหมือนกับเป็นของจริงของแท้ครับ ผมขอเมตตาหลวงตาอธิบายเพื่อทางที่ถูกของการภาวนาเพื่อไม่ให้ไปในทางที่ผิดสำหรับหลักของพุทธศาสนาด้วยครับ
ที่พูดเหล่านั้นก็ถูกต้องแล้วไม่สงสัยนิพพานนั่นก็ถูกต้องแล้วจะให้อธิบายไปอะไรอีก เอาละพอเท่านั้นแหละ
พอก็จบครับ
ขี้เกียจอธิบาย ไม่มีแง่อธิบายหาอะไร เอาละพอ
ครับ
ว่า เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยจริงๆนะเราดูที่ดูท่านั่งไปเลย คนจะตายมันก็อย่างนี้เห็นไหม สายท่านั่นสายท่านี่เข้าใจแล้ว เอามีอะไรมา เอาอันนี้อะไรให้เนี่ยเอานี่เอา นี่เปิดแล้วนะเนี่ยเปิดแล้วเดี๋ยวมันหกเอาเปิดแล้วมันจะหก ได้มาอย่างนี้แหละค่อยแทรกซึมด้วยกับส่วนใหญ่ ไม่ควรจะให้ขาดทีเดียวปึงไปเลยไม่เหมาะ ควรให้มันไหลซึมหนุนกันเข้าไป นั่นเอา พอหมดพอดีเลยเอาละไปนี่เลิกแล้วนะ